สวัสดีค่ะ วันนี้ชีลองฟาร์มจะ มาคุยกันเรื่องเข็มฉีดยาเนี่ยค่ะ อันนี้เข็มของเรานะคะที่ใช้ เราใช้ที่นี่นะคะสลิงนะคะซีซีนะคะ8แล้วก็นี่นะคะกระบอก เราเอามาตัดนะคะ เพราะว่าเข็มที่เราใช้มันจะอยู่ที่นิ้วหนึ่งนะคะ เราไปหาซื้อเข็มครึ่งนิ้วไม่มีนะคะความยาวของเข็มครึ่งนิ้วไม่มี เราก็จะใช้ประมาณนี้นะคะ อันนี้ฉีดตรงๆทิ่มเข้าไปนะคะ ทิ่มลงไปแบบนี้ตรงๆก็จะโดนเนื้อนะคะแต่ถ้าเราจะใต้ผิวหนังเราก็ตะแคงเอียงเข็ม45องศานะคะ ไว้ใต้ผิวหนังนะคะถ้าเราทำแบบนี้มันก็จะ safe นะคะ safe ป้องกันแพะของเราเนี่ยค่ะ safe ป้องกันได้สบายมากเลยนะคะ บางครั้งนะคะแพะมันดิ้นมันอะไรถ้าเกิดเข็มเรายาวมากบางครั้งก็จะไปทิ่ม ไปชนไปอะไรทำให้แพะของเราบาดเจ็บ เจ็บแข้งเจ็บขาปวดตรงนั้นตรงนี้ได้นะคะเราก็เลยจะตัดแบบนี้นะคะ ตัดครึ่งนิ้วให้อยู่ประมาณครึ่งนิ้วนะคะแล้วก็ใช้ปอกทีนี้เราทิ่มเข้าไปแค่ไหนก็ได้แค่นั้นนะคะเนี่ย เป็นการ safe ป้องกันแพะของเราด้วยนะคะ การฉีดยานะคะมัน ฉีดได้หลากหลายที่นะคะอย่างใต้ผิวหนังแต่ที่เราไปอบรมมานะคะใต้ผิวหนังจะออกฤทธิ์ได้ดีก็จะเป็นบริเวณโคนขาหน้านะคะ โคนขาหน้านะคะ บริเวณโคนขาหน้าเราคือใต้ผิวหนังค่ะดึงหนังเขาออกมานิดนึง หรือ
ด้านหลัง
นี่ค่ะหลังโคนขาหน้าก็จะประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะ ประมาณตรงบริเวณนี้นะคะเนี่ย ค่ะโคนขาหน้านี่นะคะ หรือว่าที่ไหนก็ได้นะคะบริเวณต้นคอนี้ก็ได้นะคะดึงหนังเขาขึ้นมานะคะแล้วก็ฉีดใต้ผิวหนังนะคะ เราคือตรงไหนที่เขาเคลื่อนไหวบ่อยที่สุดมากที่สุดยาของเราก็จะออกฤทธิ์ได้ดีแล้วก็รวดเร็วนะคะได้ดีที่สุดนะคะ ก็วันนี้ก็มีคลิปนะคะการ เนี่ยค่ะวิธีการตัดกระบอกเข็มนะคะบางคนถามมาเยอะเลยนะคะว่าทำแบบไหนเนี่ยค่ะปอกมันนะคะเราก็ตัดประมาณว่าให้ได้ครึ่งนิ้วอะค่ะเนี่ยค่ะ เข็มเรามันยาว1 นิ้วใช่ไหมคะเราตัดให้ครึ่งนิ้วนี่อันนี้ก็ถึงกล้ามเนื้อเขาแล้วนะคะเวลาเราให้ยาทางกล้ามเนื้อ ให้ยาบางตัวให้ฉีดกล้ามเนื้อเราก็ฉีดเข้ากล้ามเนื้อนะคะ มันจะได้ผลไวนะคะ ถ้าใต้ผิวหนังก็ฉีดใต้ผิวหนังส่วนมากยาที่ใต้ผิวหนังก็จะเป็นยาฆ่าพยาธินะคะ ตอนนี้ทางเราจะใช้ไอเวอร์แม็กเอฟนอกนะคะ เพราะเมื่อกี้อากาศไม่ค่อยดีนะคะแพะของเราเป็นพยาธิกันเยอะเลยนะคะ เอาไม่อยู่เลยนะคะเราก็เลยมาใช้ยาของนอกนะคะ ไม่ใช่ยาไม่ดีนะคะยาดีอยู่ค่ะแต่พยาธินะคะมันดื้อยานะคะ มันดื้อยาเราใช้ ยาตัวนี้บ่อยๆแล้วเหมือนว่ามันไม่ได้ผลนะคะเราจะถ่ายพยาธิบ่อยมากนะคะเราก็ มันจะมีปัญหานะคะการวิ่งจับแพะ แพะของเราก็เครียดนะคะเกิดความเครียดก็จะไม่สบายนะคะเพราะว่าพื้นที่เราค่อนข้างจะกว้างนะคะ จะจับยากแพะก็เครียดเพราะฉะนั้นเราก็เลย ถ่ายพยาธิบ่อยๆก็ไม่ไหวค่ะมัน จับแพะยากนะคะทีนี้หลังจากที่เราทำการถ่ายพยาธิแล้วนะคะเราก็ต้องดูนะคะ ว่าตัวไหนที่แบบ2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ก็ยังไม่ดีขึ้นเราก็จะทำการถ่ายพยาธิซ้ำอีกนะคะ แล้วก็มาหาสาเหตุนะคะว่าเขาเป็นอะไรทำไมไม่อ้วนอะไรนะคะก็จะมีการเพิ่มยาบำรุงเข้าไปด้วยนะคะ การรักษาแพะการดูแลแพะนะคะ บางครั้งก็ดูทันบางครั้งก็ไม่ทันนะคะแพะ ยิ่งอากาศเปลี่ยนแปลงจะไม่ค่อยดีนะคะแพะไม่ค่อยชอบนะคะ ค่ะคลิปนี้นะคะถ้ามีประโยชน์มีสาระอย่างไร ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องชีลองฟาร์มของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ